กัน
พอลงไปข้างล่างเมื่อกี้แม่งโคตรหนาเตอะ
จะเล่นแบบ ที่แปลกๆไม่เคยเห็นฟรี ยู จี ซี ท้าทายออบบี้
อ้อมลงไปสาม
คงไม่หัวร้อนหรอก
แกอยู่ไหน
ไม่หัวร้อน ไหนดูดิมันไปด้านไหนน่าจะด้านนี้แหละ
เออดิไม่เนียน
ไม่ยาก โอเคไม่ยากไม่ยาก เออ พลาดว่ะ เฮ้ย
ต่ออีกหลอดไปโดนเลย
กระโดด นี้ยังง่ายๆอยู่ง่ายๆอยู่ไม่ยากมาก ไม่ยากมาก
แล
โอเค น่าจะชิวๆขอเร่ง
วันที่หนีไปง่ายๆ
ขอบอกเลย
พูดมันจะต้องถูกจองจำอยู่ในป่าไม้ตลอด
โอ้ยชิว
กลับทางเก่าที่คุ้นเคยกัน
เราจะได้ของหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนเดิม
ชิวอะ จังหวะนี้ไม่ตกแหละ คงไม่ตกแล้ว
อะไรเสียงอะไร
กระโดด เฮ้ยอันนี้เริ่มยากเริ่มยาก อะไรอ่ะ
มันลง
คืออะไรเอ้า
มันคือดาวคือจุดอ่อนของพวกมัน
จุด save เมื่อกี้เมื่อกี้เหรอ
เหมือนตุ้มเหมือนหมา
เดินไปไหนต่อวะเนี่ย สวัสดีเพื่อนไม่ใช่ทางนี้
แล ผาลับแล
โอ้โหเออ
อืม
เล่นไป
ผมผมเลิก
เออไปด้านไหนดีด้านนี้แหละเอ้า
นี่มันไม่ผมออกผมจะมุ่งหน้าเข้าไปให้ลึก
ไม่กล้าไปอ่ะตามเพื่อนดีกว่า เพื่อนน่าจะเก่งอ้าวนี่ไงเพื่อนเก่งจริง เพื่อนน่าจะเคยผ่านละ
เป็นเรื่องตำนานคำบอกกล่าว
มา
เคยเห็นแกบอกว่าเป็นสัตว์ประหลาดรูปร่างสูง
ไม่ยาก
ดวงตาสีแดงก่ำ
เนี่ยง่ายๆรับของเลย
ทุกอย่าง
รอรับของ
ด้วยเป็นสาเหตุ
โอ้โหไม่ใช่แล้ว เริ่มยากขึ้นแล้วไม่ใช่แล้ว
ซ่อนอยู่เอาไว้จริง
โดนปะเนี่ย อุ้ยนั่นไง โอ้โห ไม่ก็ขอตัดเลยแล้วกัน ดูดูเหมือนไม่น่าจะยากมาก แต่ตามเมื่อกี้ร่วงได้ไงวะ อืมโอ้โหพื้นเริ่มเล็ก เดี๋ยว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 ตกแน่เลยอ่ะนั่นไงว่าแล้ว ตกอีกแล้วอ่ะ อะไรเนี่ย อะไรเขาร้องไห้ ยากจริง มันมันน่าจะยากจริงๆนั่นแหละมา ขอลองดูดิ ว่าจะ ไปกี่รอบแล้ววะเนี่ยเอ้าผิดทางนี่หว่า คืออ๋อ ตกเลยอะไรวะ ตอนนี้ขอเงียบจริงจังมากตอนเนี้ยโคตรจริงจังเลย โคตรจริงจังเฮ้ยจะร่วงทำไมมันเด้งอ่ะตัวเราเป็นเยลลี่หรือไงวะ อย่า อย่าได้แล้ว บอกเลยตัดโคตรหลายเทคโคตรยาก เรียบร้อยโอ้ ไม่ได้ยาก เฮ้ยอันนี้มันก็ไปง่ายๆเนี่ย โอ้กระโดดกระโดดแต่เสียวอ่ะ พยายามไม่โดดแล้วละกัน นี่ไง สีขาวแบบนี้ โดนแล้วน่าจะตาย มันคืออะไรวะฮะ คืออะไรเนี่ย เอ้า อย่าบอกนะว่า ย้อนกลับไปใหม่ อะไรมันเนี่ยไม่เล่นแม่ง ยังดูอยู่อีกเหรอเนี่ยโอ้โห จบคลิปจบจบ